สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องมาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ52 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์นั่นเองครับ ราคาท้องถิ่น 49 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 54 บาท 19 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 1 บาท 33 สตางค์ราคาท้องถิ่น 51 บาท 19 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา57 บาท 90 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 1 บาท 16 สตางค์ราคาท้องถิ่น 54 บาท 90 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 47 บาท 55 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 65 สตางค์ราคาท้องถิ่น 44 บาท 55 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 23 บาท 77 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 33 สตางค์ราคาท้องถิ่น 20 บาท 77 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 26 บาท 15 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 36 สตางค์ราคาท้องถิ่น 23 15 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 30 บาท 90 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 42 สตางค์ราคาท้องถิ่น 27 บาท 90 สตางค์และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 35 บาท 66 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 49 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 66 สตางค์สำหรับราคายางพาราวันนี้ถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างแรงนั่นเองสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ